พี่ทิมดีขึ้นหรือยังคะ จับมือหน่อย หายไวๆนะคะ
สวัสดีค่ะ กลับมาทักทายกันนะคะสำหรับ ชาวด้อมส้มนะคะ ทุกคนตามติดชีวิตพ่อทิม พ่อไปแอวเมืองเหนือนะคะ ตั้งแต่วันที่สิบจนถึงวันที่สิบสอง เมื่อวานวันที่สิบนะคะ พ่อก็เดินทางจากกรุงเทพไปจนถึงแม่สอดที่จังหวัดตาก เพื่อนๆก็ น่าจะ ได้เห็นการต้อนรับของ ชาวด้อมส้มนะคะ ที่ไปต้อนรับพ่อนะคะ ทุกคนแล้วก็ วันที่สิบเอ็ดเนี้ย พ่อก็มีภารกิจนะคะ อยู่ที่วัดไทยวัฒนาราม คือมันผ่านมาแล้วนะทุกคน ตอนเนี้ย ตอนเนี้ยพ่อเดินทางไปเชียงใหม่แล้ว แต่ว่าเดี๋ยวแอดย้อนให้เพื่อนๆฟังนะคะ เมื่อเช้าเนี่ยภารกิจก็พ่อไปไหว้พระไปพบปะชาวด้อมนะคะ ชาวด้อมส้มที่วัดไทยวัฒนาราม จังหวัดตากแม่สอด แล้วก็มีโมเมนต์พ่อแอบไปกินโรตีเอ่อโรตีโอ่งนะคะ เจ้าแรกใน ในแม่สอดด้วยทุกคน ส่วนวันพรุ่งนี้นะคะ วันที่สิบสองเนี่ย พ่อจะต้องเดินทางไปลำพูน พ่อน่าจะไปวันนี้แหละ พรุ่งนี้พ่อจะอยู่ที่ตลาดนัดวันอาทิตย์บ้านดอนหลวง จังหวัดลำพูน อำเภอป่าซาง แล้วก็ตำบลแม่แรงนะคะ แม่แรงนะคะทุกคน โอเค ทุกคนเรามาแบบว่าตามติดชีวิตพ่อไปด้วยกันดีกว่า มารีแคปชีวิตพ่อนะคะ เริ่มต้นเลยทุกคน เมื่อพ่อนะคะเดินทางจากจังหวัดตากไปถึง เชียงใหม่นะคะ ก็มีชาวด้อมด้อมส้มนะคะ คุณออนนี่ ไปไลฟ์ใน Facebook ให้แฟนคลับ เอฟ ซี ได้ชมกันเลยนะคะ ว่าแบบโมเมนต์ที่พ่อเนี่ยเดินออกมาจากสนามบินเนี่ยมันเป็นยังไง
พี่ทิม สวัสดีค่ะ
พ่อก็ smart จริงๆนะคะ โอ้โห ใส่แว่นตาดำแล้วก็ใส่เสื้อสีแบบ
สวัสดีค่ะ
นะคะ
ถ่ายรูปหน่อย
สีฟ้า สุดเลยค่ะพ่อไปทุกคนเราไป recap ขอบคุณคุณ ออนนี่นะคะ ที่แอดมินหยิบจับคลิปนี้มาแชร์ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ทุกคนเราจะมา recap พ่อไปด้วยกันตามสไตล์ของแอดนะคะ
เดี๋ยวสลับหน่อยถ่ายด้วยนะคะ ถ่ายให้ด้วย อุ้ยมือสั่น ถ่ายถือดิถือถือกล้อง
โอ้ยสาวสวย <laughs> เสื้อส้มซะด้วย โอ้โห ทุกคนต้องใส่เสื้อส้มมารับพ่อนะคะ
เดี๋ยว
นี่คือคุณเมื่อกี้นะคะ แวบๆนะคือคุณออนนี่เจ้าของ Facebook นะคะ
อายายด้วยยายด้วย ไลฟ์ก่อน ว้าวุ่นหน่อยนะคะทุกคน
คุณออนนี่อาจจะมาส่งพ่อนะคะ จะได้ดู
พี่เซฟพ่อกลับวันไหนอ่ะ
ไลฟ์สดของคุณออนนี่นะคะทุกคนต้องเข้าไปใน Facebook ของคุณออนนี่ไว้เลยนะคะ ทุกคนแอดขึ้นให้แล้วนะ
เผื่อได้มาส่ง
ติดตามไว้เลยพรุ่งนี้
พรุ่งนี้
อ่าคุณออนนี่อาจจะมาส่งพ่อที่สนามบินกลับกรุงเทพนะคะ
พี่ทีม พี่ทีมคะเบนมันไปรอพี่ทีมอ่ะแล้วมันไม่เจออ่ะ <laughs> พี่ทีมดีขึ้นหรือยังคะ
พ่อไม่สบาย
จับมือหน่อยหายไวๆนะคะ
หายไวๆนะพ่อ
เบนที่กรุงเทพอะค่ะเบนจี้อะค่ะ
<laughs>
ไปเลย
ขอบคุณคุณออนนี่นะคะ ที่แอดขออนุญาตเอาคลิปมาแชร์เพื่อนๆในช่อง
แต่ร้อนน้อยกว่าตาก
YouTube ของแอดนะคะ คุณออนนี่
บ๊ายบายค่ะพี่ทีมค่ะ <laughs> สวัสดีนะคะบ๊ายบาย
คือณตอนนี้นะคะพ่อน่าจะกำลังเดินทางไปที่ลำพูนแต่เนี่ยเป็นคลิปที่คุณออนนี่ไลฟ์ตอนที่ไลฟ์ตอนที่พ่อแบบ เดินทางมาถึงเชียงใหม่นะคะ หลังจากนั้นนะคะทุกคนก่อนจะต่อไปลำพูนพ่อก็
ทานเลยนะคะ เดี๋ยวละลายค่ะ บ๊ายบายค่ะ
มีไปแบบว่าจับเส้นหน่อยนึงเนาะ <laughs> โอ้โหนะคะคุณปิงก็โพสต์ไว้ว่า
บ๊ายบายค่ะ love love
เมื่อเจอบุคคลที่เราชื่นชอบก็ขอสักรูปละกัน นะคุณพิธาทำไมเราดูตัวเล็กไปเลยฟะนะคะคุณพ่อก็ไปแบบว่าไปนวดนะคะทุกคนซึ่งก็มีคนมาแซวว่าแต้มบุญสูงมากคุณปิงบอกว่าสูงสุดตอนนี้ เอฟ ซี ก็ถามต่อนะคะตัวหอมไหมคะ ไม่บอกแต่มือนุ่มมากโอ้โห อิจฉาวาสนาคนได้นวดพ่อ อิจฉาอิจฉาวาสนาได้ นะคะก็ เดี๋ยวย้อนเรารีแคปย้อนๆกันนะคะว่าตอนที่พ่อเดินทางไปจนถึงแม่สอดนะคะก็มีแฟนคลับ เอฟ ซี เนาะไปไลฟ์ไปต้อนรับพ่อที่สนามบินนะคะสำหรับเมื่อวานวันที่สิบเนี่ย ซึ่งเราซึ่งคลิปก่อนหน้านี้แอดก็แชร์แล้วนะคะว่ามี ชาวด้อมเรานี่แหละไปรับพ่อที่สนามบินนะคะที่จังหวัดตากกันเยอะแยะเลยละ ซึ่งภารกิจที่จังหวัดตากนะคะทุกคนพ่อเองก็ โพสต์ลงไว้ใน ไอ จี พิธา ไอ จี นะคะ พ่อเดินทางไปถึงที่จังหวัดตากก็เข้าพักที่โรงแรมเดอะทีคนะคะทุกคน อย่าลืมไปพักโรงแรมที่พ่อไปพักนะคะต่อจากนั้นพ่อก็มีภารกิจเลยพ่อโพสต์ลงในพิธา ไอ จี นะคะบอกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในแม่สอดนะคะน้องๆติดจีที่โรงเรียนแม่ปะเหนือ พี่น้องนายกอบตพบพระงานเกษตรประจำปีพบพระตลาดแม่สอด ร้านโรตีโอ่งหอการค้าจังหวัดตากผู้นำ วาย อี ซี วัดไทยวัฒนารามขอขอบคุณพี่น้องชาวแม่สอด ปากากยอไทยใหญ่ปะโออิสลามเมียนมาที่ให้การต้อนรับครั้งนี้รายละเอียดยาวๆเกี่ยวกับการศึกษาเด็กติดจี ที่ครูจวงและสสก้าวไกลพยายามยื่นยติ เศรษฐกิจชายแดนปัญหาที่ดินของจังหวัด ที่มีป่าเยอะเป็นอันดับสองปัญหาส่วยแรงงานข้ามชาติชายแดนอิทธิพลคนในพื้นที่ศักยภาพ โกโก้อะโวคาโดและกาแฟงานตากติดตามได้ใน Facebook ด้วยไปฟังนะคะว่าพ่อพูดอะไรไปบ้าง
อยู่ข้างๆของอีกประเทศหนึ่งแต่ไม่สามารถที่จะทำให้เกิดระบบเศรษฐกิจได้ถ้าเกิดคุณไม่มีที่ดินคุณไม่มีแรงงานคุณไม่มีสาธารณูปโภคคุณจะทำเศรษฐกิจอะไรได้ ก็เลยเริ่มที่จะเข้าใจพอประชุมครึ่งหนึ่งก็ยังอ๋อยังยังนึกภาพไม่ออกแต่พอได้ฟังมาทีละวิธีที่ท่านเรียงวาระการประชุมเนี่ยมันเลยทำให้เห็นภาพได้ค่อนข้างที่จะชัดเจนชัดเจนมากขึ้นแล้วก็รู้สึกเห็นใจกับผู้นำท้องถิ่นเนาะท่านยึดโยงกับประชาชนโดนด่าเป็นแถวหน้าแต่ไอคนที่คนคิดไอคนคิดไม่โดนด่าคนด่าไม่ได้คิดผมสรุปถูกไหม อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่เราอยากจะเห็นเป็นปลายทางเลยนะ ปลายทางก็คือว่าประเทศไทยเนี่ยรัฐบาลกลางเนี่ยดูแค่เรื่องทหารเรื่องคลังเรื่องการต่างประเทศ เลยคือเรา
พ่อมีความรู้รอบตัวมากนะคะ
คือตอนแรกเราคุยว่า
แล้วก็
บ่นเรื่องที่ดินก่อน
ในพิทิมพิธา
แล้วก็บ่นเรื่องไฟฟ้าต่อแล้วก็บ่นเรื่องคมนาคมต่อแล้วก็บ่นเรื่อง
Facebook ส่วนตัวพ่อนะคะนะคะพ่อก็โพสต์ประมาณว่า
ผังเมืองต่อ
แอบหนีมากินโรตีเมื่อเช้านี้เลยนะคะ
คือ
ทุกคนเนี่ยเมื่อเช้าวันวันนี้เลย ก่อนที่พ่อจะเดินทางมาเชียงใหม่ พ่อก็ไปที่ โรตีโอ่งจังหวัดตากนะคะ รับรองร้านนี้ ชาวด้อมที่จังหวัดตากหรือชาวด้อมที่มีโอกาสเดินทางไปเที่ยวที่จังหวัดตากต้องไปเช็คอินกันแน่นอนนะคะ พ่อมาการันตีขนาดนี้ แล้วดูการแต่งตัวของพ่อสิทุกคนน่ารักมาก เหมือนเด็กน้อยเลยอ๋อทุกคน ตอนแรกแอดว่าจะทำในคลิปนี้นะคะ แต่แอดจะทำคลิปหน้าเพราะว่าคลิปนี้มันจะยาวไป ทุกคน แอดจะเอาจดหมายที่คุณทิมเคยเขียนถึงคุณทิมนะคะ ที่ในคอลัมน์ Dear Me คุณทิมในอายุตอนนั้นนะคะ เมื่อสิบปีที่แล้ว ปีนี้คุณทิมอายุเท่าไหร่ก็อายุประมาณ ถ้าย้อนไปสิบปีที่แล้วคุณทิมก็อายุประมาณเอ่อสามสิบกว่านะคะ เขียนถึงคุณทิม เขียนถึงน้องทิมในตอนอายุสิบหก แอดจะไปเอาจดหมายนั้นมาอ่านให้เพื่อนๆฟังนะคะ แต่เราจะอ่านกันในคลิปหน้าอาจจะเป็นพรุ่งนี้นะคะ นี่ก็เป็นคลิปเมื่อเช้านะคะ ก่อนที่พ่อจะเดินทางมาเชียงใหม่ แล้วก็จะต่อไปลำพูนเนี่ย พ่อก็ไปที่ <coughs> โทษนะคะ <coughs> วัดไทยวัฒนาราม โอ้โห ชาวด้อม พ่อไปไหนคนก็รักจริงๆ ทุกคนตัวแอดไม่ได้รักพ่อเพราะว่าแบบอุ้ยคุณทิมหล่อนะคะ แอดสายฝอนะ แต่แอดรักในวิสัยทัศน์แล้วคุณทิม เป็นแรงบันดาลใจให้แอดตัดสินใจขึ้นมานั่งทำคลิปพูดถึงเขา แล้วเอา เอาความรู้ที่แอดพอมีนะคะ เอามาแชร์เพื่อนๆ ไหนๆแอดก็มีช่อง YouTube อยู่แล้ว <coughs> เป็นบัตรไม่หายเลยค่ะทุกคน ขอพระขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองพ่อ วันที่สิบห้านี้ขอให้พ่อผ่านพ้นไปด้วยดี พ่อจะกลับมานะคะทุกคนพ่อประกาศแล้วว่า พ่อจะลงแข่งชิงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี คนที่สามสิบเอ็ดในอีกสี่ปีข้างหน้า ในเมื่อพ่อคิดดีทำดีกับประเทศขนาดนี้ ขอให้วิวิบากกรรมของคุณทิมพิธาหมดไปเถิดสาธุ สาธุ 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 นายกของเราส้มรักพ่อคุณทิมเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้จริงๆ เป็นคนที่ต่อสู้ชีวิตมาก โอเค เขาอาจจะไม่ได้ต่อสู้ชีวิตแบบปากกัดตีนถีบ หาเช้ากินค่ำแบบหลายๆคน แต่เขาก็สู้ในปัญหาของเขา เขาไม่มีปัญหาเรื่องปากท้อง แต่เขาก็มีปัญหาเนี่ย ทุกคน เป็นตัวอย่างที่ดีของนักสู้ ก็จะผ่านไปด้วยกำลังแรงใจของชาวด้อมส้มเอาจริงๆอ่ะ แอดไม่จำเป็นต้องมาสนใจการเมืองไทยก็ได้นะคะ เพราะว่าแอดถือพาสปอร์ตยุโรป เป็นคนยุโรป ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย อยู่ที่นี่ไปจนแก่ก็ได้
พี่ทีมคะป้าเอ็มฝากความคิดถึงค่ะ ใช่ค่ะ
อ่อนแรงนิดหน่อย
พี่ทีม เอฟ ซี ถามว่าหายป่วยยังคะ
หายไวๆนะพ่อ
อ่อนแรงนิดหน่อย หายแล้วใช่ไหมคะ หายแล้วนะคะทุกคนเป็นเลิกเป็นห่วงได้แล้วนะคะ หายแล้ว
เดี๋ยวดูจังหวะที่พ่อจะกลับเนาะทุกคนเนี่ยพ่อก็จะเดินทางไปที่สนามบินแล้วก็บินไปเชียงใหม่ โอ้โห คนเยอะมาก ขอบคุณคลิปทุกคลิปที่แอดหยิบจับมาจาก แฮชแท็ก ทิมพิธานะคะ บางคลิปแอดก็เอามาจากในที่เขาแชร์กันมาในใน ไอ จี บางคลิปก็แชร์กันมาใน TikTok ขออนุญาตเป็นนำคลิปมาเผยแพร่ให้กับเพื่อนๆชาวด้อมส้ม ได้ชมกันนะคะทุกคน ภาพนี้ตอนที่พ่อไปวัดไทยในนิวยอร์กเราก็ได้เห็นกันแล้ว โอ้โห พ่อไปไหนนี่ไม่ต้องเดินเองนะคะ เพราะว่าคนจะคนจะดันไป โอ้โห บริการพ่อต้องทำงานหนักมาก
น้องน้อง น้องมาเนี่ยน้องน้อง
มาก เลขอะไรทุกคน <laughs> ไม่เห็นเลยพ่อไม่โชว์
ได้ค่ะ คุณแม่รอท่านนายก
พ่อเลขอะไรอ่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
อย่าลืมรอนะคะ วันพรุ่งนี้ อาจจะเป็นวันพรุ่งนี้หรือวันไหนแอดจะเอาจดหมายของทิมพิธาเขียนหาน้องทิม ทิมพิธาในอายุ สามสิบ กว่าๆเขียนจดหมายหาน้องทิมตอนอายุ สิบหก อ่า เดี๋ยวจะเอามาอ่านให้ฟัง นี่ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ วันพรุ่งนี้พ่อก็จะมีนะคะ ก้าวไกลสัญจรที่เหมือนที่แอดบอกนะคะ ที่จังหวัดลำพูน ตำบลแม่แรง อำเภอป่าซาง ตลาดนัดวันอาทิตย์บ้านดอนหลวงนะคะ ก็อย่าลืมไปให้กำลังใจพ่อนะคะ แล้วก็เสร็จภารกิจ ก้าวไกลสัญจรพ่อก็จะเดินทางกลับนะคะ มาที่กรุงเทพ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ทุกคนวันที่ สิบห้า เรามาให้กำลังใจพ่อไปด้วยกันนะคะ บ๊ายบาย